สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอชีตานะคะสำหรับคลิปนี้ คนรักคนคบคนคุยของคุณเขาคิดยังไงกับคุณในเวลานี้นะคะ เป็นเพียงคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ หรืออาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ให้เลือกรับฟังแล้วไม่สบายใจ ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่คลิปของคุณก็ฟังเล่นๆไว้เป็นสตอรี่ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำกายของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนคนนี้น่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ใบแรกนะคะ เห็นไหมคะ เขาอยากจะพาคุณไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พยายามอยากจะสร้างบุญบารมีร่วมไปกับคุณนะ คนคนนี้นะ แล้วยังไงต่อ อยู่ในช่วงของการวัดใจชั่งใจ ช่วงชั่งใจวัดใจ เห็นไหมคะ ระหว่างเงินกับใจ เขาก็คิดอยู่นะว่าคุณจะเลือกอะไร คนคนนี้ชอบลองใจนะบอกไว้ก่อนนะ นี่เห็นไหมคะ อยากจะแต่งงานกับคุณ แหวนเพชรคือการแต่งงานมั่นหมาย อยากขอคุณแต่งงาน น่าจะผ่านในเรื่องความรักความเศร้าความเสียใจมาแล้ว คนคนนี้ เคยอกหักผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วนะ ช่วงหมดอะไรตายอยากกับความรักอะไม่อยากรู้สึกอะไรกับใครแล้ว ที่ผ่านมาน่าจะเคยแบบเสียใจมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหมคะ อสรพิษถูกแทงข้างหลัง เนี่ย น่าจะเจอคนเก่าของเขาทำร้ายแล้วก็แทงข้างหลัง นะ เขาก็เลยยังอยู่ในช่วงของการไว้อะไร แต่เขาก็ยังคิดที่อยากจะแต่งงานกับคุณนะ เห็นไหมคะ อยากจะให้คุณเป็นแม่ของลูกของเขา อยากจะมีลูกกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ อีกมุมหนึ่งของเขาก็เป็นคนที่อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ เขาระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะเข้ามา เขาก็ไม่ไว้ใจ คนที่เข้ามาเหมือนกัน แล้วเขาก็แอบไปขอพรนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เนี่ย ในความรักครั้งนี้อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมยังมีความหวังเห็นไหมคะ แสงเทียน เขายังมีความหวังในรักครั้งนี้อยู่นะ เนี่ย ข้อเสียของเขาก็มี เขาเป็นคนพูด ปากเสีย ปากไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เขามักจะใช้คำพูด คำจาของเขาทิ่มแทงคุณให้เสียใจไหม คนคนนี้ต้องระวังนะคะ เขามักจะพูดจาที่ทิ่มแทงหัวใจคุณ เนี่ย แล้วใบนี้ใบสุดท้าย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบกโลกทั้งใบเอาไว้ด้วย สรุปก็คือเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขาแอบไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ อยากจะมีลูกกับคุณด้วย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ